ไปไหนดี
เดี๋ยว เดี๋ยว
อาจจะไม่มีใครก็ได้นะ มีไปกับเราหนึ่งคน หนึ่งตี
ยังไง
ไม่แค่หันไปดูเบอร์3เฉยๆ
โอ้โหพอหันไปดูข้างหลังปุ๊บไอ้สัตว์ เพียบเลย
เลี้ยวเรียบกับเลี้ยวจะออกซ้าย ไปหมู่บ้านซ้ายมือนั่นนะ
มันออกไปแล้วไหมนะ โอ้ซ้ายก็อื้อ
ออกแล้วเหรอ ไม่มีใครเข้าเลยเหรอมีข้างหลังอะเข้ามาคนนึงอะ
นี่แหละของใหญ่เนี่ยแหละ
มีเข้ามุมนี้นะเข้ามุมมาร์คส้มนะ ใช่เข้ามุมมาร์คส้ม แล้วก็ฟาร์มแล้วก็ออกไปทางโน้นเลย ซ้ายๆนี่ลงกันเต็มหมดละฟาร์มแล้วก็ออกไกลๆเลยออกไปข้างหลังได้เลย map นี้เลือกปืนไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีตัวเลือกขนาดนั้น
ไปไปไปออกนี่ออกนี่ออกนี่
ได้เลย มีแต่คูณ3นี่ว่าคูณ3ยิงฟลุกๆ300 เมตรได้อยู่นะ
ประมาณ
ใช่แต่ต้องยิงฟลุกๆด้วย
เอาไว้นี่ไหม
อะไรเอ่ย
M79
79ลูกควันอะนะ
เออ
ก็ดีนะพี่ไม่ใช้เหรอ
อืม
เดี๋ยวไปเอา ฟาร์มขึ้นเหนือไปเรื่อยๆพี่ mark 2ไหม
นะ
mark 2แต่ระวังด้วยนะคนมันโดดมาฝั่งนี้2ตีนะไม่รู้มันลงมาข้างล่างนี้หรือเปล่าแต่มันโดดมา
อ่าฮะ
มันอาจ
ไปเลยเหรอ
ไม่รู้ผมยังอยู่ในบ้านเพื่อนไปแล้ว
ไป
ผมเก็บ ปืนอยู่ที่คิดว่ามันอาจจะเท่ดี ประหลาดดีแล้วก็เท่ดีด้วย เอาทอมสันมาละ <laughs> 50 นัดกระสุน
ลูกดก
โคตรดก กลับมาเป็นวิกเตอร์ละ ลูกดกมันก็ดีหรอกแต่อย่างอื่นมันไม่ดกด้วยดิ
เออ
เฮ้ย
ไป
ออกไปนอกโซน
ไปดูหญ้า
ไปดูหญ้าว่าทีมงานได้ปลูกหญ้าไว้นอกโซนหรือเปล่าทีมงานบอกค่อยเล่นในโซนจะไปเล่นนอกโซนทำไมใครจะไปปลูกหญ้าไว้นอกโซน ไม่มีกุญแจห้องลับ
ใช้วิธีเขาบ้างนะ
ดักยิงเหรอ
ใช่ดักยิงพวกมีกุญแจ
ได้
<chuckles>
ดักยิงพวกมีกุญแจนอนเลย นอนเลยรอฉกอย่างเดียว แล้วเราอยู่ในวงยาวเลยนะนอนเพื่อนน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 อนลงซะ ไม่ง่วงมึงก็นอน อ๋อนึกว่าจะวิ่งไปเปิดห้องลับ ฉันหายตัวไปแล้วเพื่อน
เป็นไงบ้าง
ยังไม่ตุย ยังสบายสบายวงยังไม่เปลี่ยน เรายังอยู่เกือบกลางวงอยู่เลย เผลอๆวงต่อไปอาจจะไม่ต้องขยับก็ได้
โอ้โห ไม่ต้องขยับจริงๆ
เกือบกลางกว่าเดิมอีก
<chuckles> เบอร์สามบอกไอ้เหี้ยเอ้ยกูน่าจะลงกับมัน
เบอร์สี่นี่วิ่งจะเหนื่อยเนี่ยเลือดร้อน เบอร์สี่นี่ว่าวุ่นวิ่งไปวิ่งมาจะยิงให้ได้เลยไม่มีใครยิงเลย
เบอร์สามนี่กูโดนอ้อมแล้วอ้อมอีกดักแล้วดักอีกอยู่เลย
เบอร์สามจะเข้ามาไม่ได้เลยเดี๋ยวออกมาแล้วมาแล้ว
วงขยับแล้วด้วยเบอร์สาม
แบ่งกันอย่างเห็นชัดเลยนะเรานี่นอนแบบนอนรอจนเบื่อ เบอร์สามนั้นวิ่งตาเหลือกหายาหาอะไรอยู่ด้วยนะ วิ่งเข้าบ้านอีกแล้วหายาแน่ๆ แล้วเผลอๆเบอร์สามโดนดักขอบวงอีกแล้ว
ขนาดน่ะเขาเล่นขอบวงกันหมดเลยขอบซ้ายขอบขวา
ใช่ เบอร์สี่
ขนาดบ้านที่เรามา บ้านที่เราอยู่กันเมื่อกี้ก็เข้าแล้ว
มีคนเข้าแล้วใช่ไหม
วงว่าไงชึบ เราต้องขยับไปนิดนึง
โอเคงั้นไปตรงนี้ ดักไม่มีใครมาเปิดประตูเลยเซ็งว่ะ หาหลุมอยู่อะพี่มีหลุมอยู่ไหมท่านั้น
คือจะรอ มีบ้าน
เอ้า เบอร์สามโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว บอกเลยเบอร์สามไม่ต้องถามเลยว่าผิดอะไร เอ้า
อุ้ย
ยิงมาร์คมาเขียวพี่มันยิงมาเขียว
อะไรเพื่อน
เอ้า
<chuckles>
ขวาขวาขวา เอ๊ะตรงไหนแวบๆเมื่อกี้
นู่นไงข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไก
วิ่งเข้าวงอยู่นู่น
ลไกลไกลใช่ไหม อ๋อนั่นนั่นนั่น เสียงดังเอ๊ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดึงได้ไหม
ได้
หลังเข้าเหรอ อ๋อจากบ้านจากบ้านจากบ้าน
ใช่
นอนเอ้าเพื่อนโดน
ตาย
มีควันไหมมีควันไหม
มีแต่ไม่ทันไม่น่าจะทันได้ใช้
ไม่ต้อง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 งานไม่ต้องละ เมื่อกี้ปลดล็อก achievement อะไรวะ ยิงเพื่อนจนปลดล็อก achievement เลยเหรอ โอ้โหเก็บลูกเก้า
มันเล็งกูอยู่ มันเล็งกูอยู่
โอเคพี่ไอ้นี่เทพลูกเก้า
ไม่เอ้ย
ได้ไหม
มาแล้ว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 มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
โอเค เอ้า
ตาย <chuckles>
ไม่ทัน ไปไหนมึงจะไปไหน ตายซะมึงอะ วิ่ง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 
ไป
วิ่งเหลือ6คน ที่ไม่ใช่เรา วิ่งวิ่งวิ่ง เอ้า เย้
โอ้ยเหี้ย
เอากี่ดึงก่อนดึงมึงก่อนก็ได้มา เราวงจะถึงดากอยู่แล้ว โอเควิ่ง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 
ไป
วิ่ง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 
โอ้โหไอ้สัตว์
วิ่งเอา อยู่ตรงนี้ ไม่มีจุดให้อยู่
เออไม่มีจริง
เพื่อนรอดตรงนี้อ่ะ
ๆเออ
ผมโดนจากข้างบนลงมาก็เลยขี้เกียจแอบหินนี้ก็เลยวิ่งพ้นไปฝั่งโน้น พอพ้นไปเจอตี้นั้นจะเก็บตี้นั้นไม่ทันแล้ว มันประชิดแล้ว
เอาสักตัวเพื่อนเอาสักตัว เอามาสักตัว
เอาไปสักตัวเสียงอยู่ซ้ายอ่ะเพื่อนได้ยินเปล่าเออนั่นแหละ อยู่ข้างหน้าเลย <laughs> อยู่ข้างหน้าเลย อยู่ข้างหน้าเลย ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้โห
เอาไปได้ตัวหนึ่งเอาไปได้ตัวหนึ่ง
พอก่อนพอก่อน
เออในที่สองอะพี่
เออได้ที่สองเฉย